รณีที่เรา สมมุติว่า ถ้าเรายิงลูกศรเนี่ยนะฮะเพื่อที่จะไปสู่ไอ้อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยนะฮะ เขาบอกว่า ในที่สุดเนี่ยลูกศรเนี่ยมันจะไปไม่ถึงอีกฝั่งหนึ่ง นะฮะ flying arrow เนี่ยนะฮะมันจะไปไม่ถึงจุดหมายโกของมัน เพราะว่าเซโนบอกว่าก็ก่อนที่มันจะไปถึงนะมันจะต้องไปถึงครึ่งครึ่งก่อน ของสิ่งที่มันจะไป จุดปลายอันนั้นก็ไปครึ่ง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 ครึ่ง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 อยู่เรื่อยๆสมมติอย่างนี้มันก็เลยไม่ถึงปลายมันสักทีหนึ่งไม่ถึงจุดหมายสักทีหนึ่ง ทีนี้ไอ้นี่แหละเขาบอกว่าไอ้เรื่องเกี่ยวกับ paradox of motion เนี่ยมันเป็นไอเดียอย่างหนึ่งที่ นักปรัชญาตั้งแต่กรีกและจนกระทั่งไลบ์นิซเนี่ยมาคิดเกี่ยวกับว่าเวลาที่เราจะมองความเปลี่ยนแปลงของสิ่งต่างๆเนี่ย ไอ้ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราจะมองมันอย่างไรดี ตะกี้นี้เราเห็นจากที่อาจารย์สุภวิทย์พูดเนี่ยนะ อาจารย์สุภวิทย์ก็จะบอกว่าความเปลี่ยนแปลงเนี่ยเราอาจจะมองมันเป็นคล้ายๆเหมือนกับเป็นหน่วยย่อยๆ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 ต่อกันไปอย่างเงี้ยนะฮะคณิตศาสตร์เนี่ยถ้าในแง่หนึ่งคณิตศาสตร์ในเรื่องแคลคูลัสเนี่ยมันเหมือนกับมันจะบอกให้เราพยายามที่จะแบ่งหน่วยย่อยๆดูความเปลี่ยนแปลงที่เป็นหน่วยย่อยๆๆๆๆต่อกันเป็นซีรีส์อย่างนี้ใช่ไหมฮะแล้วก็บอกว่าไอ้นี่เป็นไอเดียที่เขาบอกว่าไลบ์นิซเนี่ย แคลคูลัสของไลบ์นิซเนี่ยมันเกิดมาจากตั้งแต่สมัยเซโนส paradox นั้นแล้ว แต่ว่า ตรงนี้ถ้าโดยสรุปก็คือประเด็นที่2เนี่ยนะครับผมคิดว่าการถกเถียงกันระหว่างนิวตันกับไลบ์นิซเนี่ยดูเหมือนสำหรับผมนะดูเหมือนจะเป็นการเถียงกันระหว่างสองค่าย ค่ายหนึ่งจะเป็นพวก empiricist แต่อีกค่ายหนึ่งจะเป็นพวก rationalist นะฮะ สำหรับค่ายพวก rationalist เนี่ยซึ่งไลบ์นิซ ไป อยู่ในค่ายนี้ด้วยเนี่ย มันจะมีปัญหาสำคัญก็คือว่า ไม่ใช่มีปัญหาหมายถึงว่าวิธีการมองโลกเนี่ยมันจะอาศัยคล้ายๆเราจะสรุปจากหลักการบางอย่างที่เรารับแล้ว เราจะ ได้อะไรหลังจากที่เรารับหลักการบางอย่างนั้นมานะฮะแบบคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นโมเดลที่เราจะแสดงให้เราเห็นได้ว่าคณิตศาสตร์พอคณิตศาสตร์เริ่มจากไอ้ axiom แล้วก็จะนำไปสู่ข้อสรุปอะไรบางอย่าง ทีนี้ ที่ว่า monad ตะกี้เนี่ยคือ monad เนี่ยมันเหมือนกับมันเป็น อะไรอ่ะ สำหรับไลบ์นิซอยากจะตอบว่าสิ่งสุดท้ายหรือความเป็นจริงที่เป็นจริงที่สุดเนี่ยนะ จักรวาลมันเกิดมาจากอะไรเนี่ยไลบ์นิซมันตอบมันเกิดมาจาก monad อย่างเงี้ยนะฮะแล้ว monad คืออะไรที่อาจารย์บอก monad มันเป็นของที่ไม่ใช่ทั้ง มันไม่ใช่ matter มันไม่ใช่เป็นวัตถุแต่มันเป็นไตรบากับลายที่อาจารย์ว่ามันเป็น spirit หรือมันเป็น soul อย่างเงี้ยนะฮะ monad มันเป็นหน่วยที่เล็กที่สุดแบ่งแยกไม่ได้คล้ายๆแบบกรีกแบบ pre-Socratic มากเลยนะฮะแต่ที่สำคัญคืออย่างนี้ monad มันไม่มีปฏิกิริยากับ monad อื่นนะฮะ คือเราประกอบไปด้วย monad แต่มันไม่ทำอะไรกับ monad ข้างๆสมมติผมเป็น monad นะอาจารย์วิษณุเป็น monad เนี่ยผมไม่ไปเกี่ยวข้องอะไรมันอยู่ของมันสิ่งต่างๆมันเกิดขึ้นเนี่ยมันเหมือนกับเป็นเขาเรียกว่า pre-established harmony นะมันเกิดขึ้นมาเพราะมันมี action ของ monad แต่ละอัน กระทำต่อตัวของมันภายในโครงสร้างของมันเองแล้วมันเกิดเป็นสิ่งต่างๆได้เขาบอกอย่างนั้นนะฮะซึ่งไม่รู้ผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะ แต่ว่าไลบ์นิซพยายามที่จะบอกอย่างนั้นนะ เอาละอันนี้ประเด็น ที่สองผมยืดยาวอ่ะไม่รู้ผมก็ประเภทบางทีไปไหนแล้วไม่รู้จะลงยังไงนะเพราะฉะนั้นก็ ประเด็นที่สองก็คือว่าเป็นการต่อสู้กันระหว่าง empiricist กับ rationalist นะฮะทีนี้ ผมกลับย้อนกลับไปนิดหนึ่งคือเวลาเราอธิบาย กฎของนิวตันเนี่ยนะฮะเราเคยเรียนแต่ถ้าคนที่ไม่ได้เรียนสายวิทย์มาอาจจะไม่รู้ นิวตันเนี่ยมีกฎในการอธิบายสิ่งต่างๆอยู่3ข้อใช่ไหมฮะ กฎของ motion นะกฎของการเคลื่อนที่มีกฎข้อ1ข้อ2ข้อ3นะฮะ ทีนี้อย่างนี้ กฎข้อ1เนี่ยเขาบอกว่า วัตถุจะหยุดนิ่งอยู่กับที่ หรือเคลื่อนที่ในแบบที่มันเป็น uniform motion นะฮะสมัยเด็กๆเวลาเราเรียนหนังสือกฎของนิวตันเนี่ยเราบอกว่าวัตถุจะหยุดอยู่กับที่หรือไม่ก็จะเคลื่อนที่ด้วยความเร็วคงที่ใช่ไหม เว้นแต่จะมีแรงภายนอกมากระทำ แต่ว่าเราเห็นแล้ว เมื่อกี้นี้บอกเวลาพูดถึงกรณีอริสโตเติลเนี่ยนะฮะ มันเขาบอกว่า motion is either natural or violent นะฮะ คือ สำหรับกรณีของอริสโตเติลเนี่ยบอกว่าการเคลื่อนที่ทุกอย่างมันจะต้องเคลื่อนที่ไปสู่ ศูนย์กลางของโลกไม่เราเห็นว่ามันไม่เหมือนกันเลยระหว่างนิวตันกับ อริสโตเติลเนี่ยนะฮะ ตรงกันข้ามนะฮะมัน เวลาเราอธิบายว่าการเคลื่อนที่ของแรงเนี่ยมันจะเป็นเส้นตรงนะฮะเวลาแรงที่มากระทำต่อวัตถุอีกอันหนึ่งเนี่ยแล้วมันก็เคลื่อนที่ไปมันเป็นไปตามทิศของแรงของแรงที่มากระทำต่อวัตถุชิ้นนั้นนะฮะถ้าสมมติว่าแรงนี้มากกว่าแรงที่ผลรวม ของแรงของวัตถุชิ้นที่สอง มันก็จะไปทางทิศนั้นแต่ว่ากรณีของอริสโตเติลเนี่ยมันการเคลื่อนที่ทั้งหลายมันลงสู่ศูนย์กลาง ของโลกนะฮะ แล้วก็ กฎข้อ2ของนิวตันนะเขาบอกว่า อันนี้อธิบายนะในแง่ของการกระทำของแรงนะแรงที่เกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับการเคลื่อนที่ย่อมเป็นสัดส่วนกับแรงที่มากระทำและไปในทิศทางที่แรงภายนอกมากระทำนะเมื่อกี้ที่อธิบายแล้วนะฮะและมีกฎข้อ3แรงกริยาเท่ากับแรงปฏิกิริยาแต่ว่าที่ผมยก อันนี้มาให้ดูเนี่ยคืออันนี้เป็นกฎที่ว่าด้วยการเคลื่อนที่ของวัตถุตามทัศนะของนิวตันและมีอีกกฎที่สำคัญของนิวตันที่เวลาเราพูดถึงนิวตันนะฮะคือกฎ law of gravitation นะฮะนี่กฎของแรงโน้มถ่วงของโลกซึ่งสองกฎเนี่ยเป็น ผมคิดว่าเป็น contribution เวลาที่อาจารย์ใช้คำว่าการปฏิวัติวิทยาศาสตร์ตามสายตาของนิวตันเนี่ยสิ่งที่นิวตันให้เนี่ยคือสองกฎอันนี้ที่สำคัญนะฮะแล้วก็ ทีนี้ มันหมดเวลาเนี่ย หมดหรือยัง หมดแล้วหมดแล้ว เอาเพิ่งออกครับต่ออีกนิดแล้วกัน ไหนๆไม่รู้จะลงยังไงก็ต่ออีกนิดนึงแล้วกันเลยคืออย่างนี้ สำหรับนิวตันเนี่ยมันมี เขาบอกว่ามันมี จะเรียก principle of sufficient reason ไม่รู้จะแปลเป็นภาษาไทยยังไงนะ อธิบาย ว่า เหตุการณ์ใดๆเนี่ยนะฮะที่เกิดขึ้นเนี่ยจะต้องมีเหตุผลในการอธิบายว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นมากกว่าที่จะเป็นอย่างอื่น ฟังใหม่นะฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ยมันจะต้องมีคำอธิบายนะฮะว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นมากกว่าที่จะเป็นอย่างอื่นนะฮะ เช่น อะไรดีอาจารย์วิศรุตขีดอะไรอยู่บนกระดาษอะไรเงี้ยนะฮะเราต้องมีคำอธิบายว่าทำไมอาจารย์วิศรุตขีดบนกระดาษมากกว่าที่อาจารย์วิศรุตจะขว้างปากกามาใส่ผมอะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องเป็นอย่างนั้นนะฮะทีนี้ไอ้นี่แหละที่เขาบอกว่าอันนี้มันเป็นไอเดียที่ไอ้ principle of sufficient reason เนี่ยมันเป็นหลักของไลบ์นิซที่พยายามจะอธิบายต่อต้านอริสโตเติล ว่ามันไม่ใช่หรอก เวลาเราอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆอย่าคิดว่ามันมีคล้ายๆมีจุดหมายในตัวของมันเองเราจะต้องให้เหตุผลให้ได้ว่ามันมีสาเหตุอะไร ไอ้ที่ว่าคำอธิบายในที่นี้คือมีสา